อันนี้ทำอะไรอะคะ
วันนี้นะคะ จะผัดฟักทอง
โอ
แต่เห็นไหม้การตักผัดผัดฟักทองเนี่ย เราจะผัดด้วยกากหมู ที่บ้านนี้กิน
น่ากินมาก
น้ำมันหมูนะคะ กินน้ำมันหมูติด
อ่าอันนี้ใส่กระเทียมลงไป
ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ฟักทองเป็นผักที่อร่อยมาก ฟักทองมันมันไงจริงๆนะ
อืม
ผักที่เป็นธรรมชาติเนี่ยที่ชอบมากๆเลย ใส่ข้าว
โอ้
นี่ใส่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้การผัดฟักทองนะคะ ที่จะบอกให้ฟังเลยว่า ต้อง ปิดฝาหน่อย เพราะว่ามันจะละอุมันจะทำให้ฟักทองสุกเร็ว
อันนี้ใส่ไข่ด้วยเหรอคะ
จริงๆแล้วไม่ใส่นะ แต่วันนี้เราเพิ่มอรรถรส
อื
ในการกินนะคะ
ม
เราสามารถที่จะดัดแปลงได้เลย บางคนเขาก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่นะคะ
เพราะหนูปกติหนูจะผัดให้คุณแม่แบบไม่ใส่ไข่
ใช่ แต่วันนี้เราเราเติมอรรถรสสักหน่อยแล้วก็อุ๊บไว้ก่อนนะคะลูก
อันนี้ปรุงรสแล้วใช่ไหมคะ
ปรุงรสนะคะนี่ นี่เลยโซยุของเรานะคะ เราต้องปรุงรสด้วยโซยุ
อืม
น
อืมไข่เป็นี่แพเลย
นี่มันต้องขายเป็นแพนะ อย่าให้มันแตกเห็นไหม อืม อีกทีค่ะ อืม
อืม
เรียบร้อยนะคะ เราก็
หอมมาก
อืม ตักใส่ถ้วย เตรียม ให้คุณผู้ชาย นะคะ นี่ เดี๋ยวนะคะ เราก็จะไว้ เอาใจคนที่เรารักนะคะจะยังไงก็แล้วแต่ นี่
อื
รักมาก
มน่ากินมาก